ถ้ามีภพก็มีชาติ พระเจ้าถึงตรัสเรื่องราวของขันธ์ทั้งห้า ตัวรูป ตัวเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไอ้วิญญาณนี่คือตัวสุดท้ายนี่อารมณ์รู้แจ้งหรือใจหรือความรู้สึก นะเนี่ยตัวเนี้ย ตอนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันยึดอยู่สี่ขันธ์นี้อยู่ พระเจ้าถึงอุปมาว่าสี่ขันธ์นี้เปรียบเสมือนผืนนา ไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ย ไอ้หรือไอ้ใจนี่เปรียบเสมือนเมล็ดพืชหรือเมล็ดข้าว เนี่ยท่านตีมาแบบเห็นง่ายๆเลย นะส่วนมากคนก็ปลูกผักปลูกข้าวอยู่แล้ว นะไอ้รูปไอ้เวทนาสัญญาสังขาร เปรียบเสมือนผืนนา ไอ้ตัววิญญาณเนี่ยหรืออารมณ์รู้แจ้งเนี่ยเปรียบเสมือนเมล็ดพืช ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าไอ้ตัวเมล็ดพืชเนี่ยปลิวลงเข้าไปยึดเข้าไปพอใจไม่พอใจในขันธ์ทั้งสี่นี้ก็คือที่ตั้งของไอ้ตัวเมล็ดข้าวนี้ก็เป็นภพใหม่ เข้าไปยึดปั๊บนี่คือภพเพลินไปก็เป็นชาติอัตภาพร่างกายนี้ตุยปั๊บก็ได้เกิดตามฐานะที่เราเข้าไปยึดในอารมณ์นั้นทันที